สวัสดีครับผม OXY OXY Trade บริการเทรดของ OXY นะครับ วันนี้เราก็ตามสัญญานะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปวิดีโอสรุปเรื่องของ Hydra Macro ให้ทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเกริ่นที่ในส่วนของสไลด์ก่อนนะครับ ที่ได้มีการโพสต์แล้วก็แชร์ลงในหน้าเพจ Facebook ไปนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถที่จะไปก๊อปไว้หรือว่ากดเซฟกดแชร์ทิ้งไว้ได้นะครับอ่ะโอเค ก็ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากันนะ ก็คลิปนี้นะครับ หรือว่าเนื้อหานี้ได้รับการสนับสนุนจากโบรกเกอร์ Eightcap
Eightcap
เป็นโบรกเกอร์เจ้าแรก ๆ ที่พาเทรดเดอร์ไทยเข้าไปเทรดบนแพลตฟอร์ม TradingView ได้ ซึ่งดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้วยังได้รีวิวการโหวตจากเทรดเดอร์บนแพลตฟอร์ม TradingView ด้วย ด้วยสกอร์ที่สูงมาก Eightcap โดดเด่นที่สุดในด้านการเทรดทองคำซึ่งมีค่าสเปรดที่แคบมาก ๆ เลยนะครับในตลาดเพียงแค่ 12 จุด โดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติม เทรดได้ทุกกลยุทธ์ไม่มีเงื่อนไขในการถือออเดอร์ จะถือสั้นเปิดปิดเพียงเสี้ยววิ หรือจะถือยาวข้ามเดือนข้ามปีเลยก็ได้นะครับ ซึ่งระบบเนี่ยมีความเสถียรมากในการส่งคำสั่งซื้อขายเพียง 0.004 วินาทีเท่านั้นเอง สภาพคล่องระดับพรีเมียมเลยนะครับ และข่าวดีสำหรับพี่น้องเทรดเดอร์ชาวลาว สามารถเปิดบัญชีกับทาง Eightcap ได้แล้ว เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของ ICT and Hydra Macro Model นะครับ เท่าที่ผมได้ไปศึกษามานะ ทั้งจากตัวของ Hydra เองนะครับ แล้วก็จากของ ICT แล้วก็จะมีช่องทางอื่นๆนะครับ ที่เขาพูดถึงเรื่องของการเทรด Macro Model เนี่ยนะครับ ก็จริงๆอ่ะนะครับ มันสรุปได้ก็คือตัวของ Macro Model เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของเวลามากกว่านะครับ คือเราต้องทำการ bias มาแล้ว เราก็ทำการเก็บสถิติว่าในช่วง macro นั้นๆเนี่ยเขาทำอะไรแล้วใน part ของ macro ต่อไปราคามีโอกาสที่จะทำอะไรนะครับ มันเป็นเรื่องของ High Prob แล้วก็เป็น พฤติกรรมของราคาณช่วงเวลานั้นๆนะครับ โดยตัวของ macro เนี่ยนะครับ ถ้าอธิบายง่ายๆเลยเนาะ มันจะพูดถึง 10 นาทีนะครับ ก่อนราคาแท่งชั่วโมงเนี่ยปิด และก็หลังจากแท่งชั่วโมงใหม่เปิดเนี่ยอีก 10 นาทีนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือมันจะเป็นช่วงเวลา 20 นาทีที่ค่อมระหว่างการเปิดปิดของแท่ง 1 ชั่วโมงนั่นเองเนาะ ซึ่งไอตัวของช่วงเวลาของ macro เนี่ยนะครับ มันจะเกิดการ วิ่งเก็บ liquidity หรือว่า liquidity run นะครับอยู่บ่อยครั้งเนาะอาจจะเป็นเรื่องของการที่ราคามักจะมีการวิ่งเข้าหาตัวของ liquidity นะเราเรียกว่าเป็นการ seek liquidity หรือว่าเกิดการเป็น reprice rebalance เกิดขึ้นนะครับก็ลักษณะเนี้ยเนาะ liquidity seek คืออะไรนะครับ หรือว่า seek liquidity คืออะไร มันคือการ sweep liquidity นั่นแหละนะครับ สมมุติว่าในช่วงเนี้ยนะครับ ราคามี liquidity เกิดขึ้น สร้าง range เกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันประจวบเหมาะกับช่วงของ macro พอดีนะครับ หรืออาจจะมีตัวของ liquidity อยู่ก่อนหน้านะสมมุติว่าเป็นเคสนี้ก่อนแล้วกัน ในช่วงของ macro นะครับ ราคามันจะมีการวิ่ง seek liquidity เสร็จแล้วก็เกิดการ manipulate นะครับ เกิดขึ้น หรือนะครับ ถ้ามันเกิดการ sweep หรือว่าเกิดการ seek liquidity ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงของ macro อ่ะพอเข้า macro แล้วราคามักจะเป็นการ continue นะครับจริงๆเขาพูดถึงเรื่องของ percentage ด้วยนะ แต่ผมจะพูดแบบโดยรวมเพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ ก็มันมีความเป็นไปได้เนาะที่จะเป็น high prob ที่ราคาจะวิ่งขึ้นมา Rebalance นะครับหรือว่า reprice เพื่อที่จะวิ่งไปหา liquidity ที่มีการเปิดทิ้งไว้อยู่ก่อนหน้านั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือก่อนที่จะเข้า macro เนาะเราจะต้องทำการหา liquidity หรือว่าหาทิศทางที่ราคาจะวิ่งไปก่อนหน้านั้นแล้ว เป็นการทำ DOL ไว้ก่อนหน้าแล้ว หรือว่า draw on liquidity ไปก่อนหน้านั้นแล้วเนาะเพื่อที่จะดูว่าในช่วงของ macro เนี่ยทำอะไรนะครับอ่ะเราจะทำการเทรดแบบไหนในช่วง macro นั่นเองนะครับ โอเคนะ อันนี้ผมจะสรุปเวลาให้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเทรดเนี่ยนะครับ มันจะมีช่วงเวลาของ New York Time อยู่แล้ว จะเป็น-4หรือ-5เนาะ แต่อย่างช่วงนี้มันเป็น Daylight Saving นะครับ ช่วงนี้เป็น Daylight Saving ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น-5อ่ะ เราก็จะเซตเวลาตามนี้เลยนะครับ อ่ะโดยช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับเขาพูดเองเลยนะว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลย คือช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาของ AM นะครับ ส่วนไอตัวของ PM เนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่ราคาถ้าสมมุติว่า ราคาไม่ได้วิ่งหรือว่าไม่เป็นตาม bias ในช่วง AM นะครับ ราคานั้นๆเนี่ยที่เราทำการ bias ไว้เนี่ยจะไปเกิดขึ้นในช่วงของ PM แทนนั่นเองเนาะ มันจะเป็นเรื่องของการ continue bias นะครับอ่ะก็คืออย่างราคาสมมุติว่ามีการ expansion มาที่ทางนี้อ่ะในช่วง macro ถัดไปนะครับ ราคาอาจจะมีการวิ่งไปที่ทางเดิม หรืออาจจะกลับทิศก็ได้ แต่มีโอกาสในการวิ่งไปในทิศทางเดิมมากกว่านั่นเองนะครับอ่ะอันนี้มันจะเป็นเรื่องรายละเอียดลึกๆนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้โฟกัสเลยก็คือเรื่องของเวลานะครับ ตัวนี้ที่ของ Hydra เขาเพิ่มมานะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวระหว่างแท่ง1ชั่วโมงถูกไหมครับ ส่วนตรงนี้เขาจะเน้นช่วงของครึ่งนะครับช่วงของครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ อันเนี้ยผมอยากจะให้โฟกัสหลักๆ แล้วนะ ผมอยากจะให้โฟกัสอยู่ 2 ช่วงเวลานะครับสำคัญสำคัญนะ ก็คือช่วงของ 8 20ถึง8 40 อันนี้เป็น pre opening นะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาเนี้ยณ ปัจจุบันนี้เนาะ เวลาของฤดูหนาวเนี่ยนะครับ ช่วงที่ราคาตลาดเปิดวิ่งค่อนข้างที่จะดีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงของ 9:20 ถึง 9:40 นะครับ อันนี้จะเป็นช่วงที่เราทำการ take entry นะครับ take entry อ่ะ แต่ถ้าราคาไม่เกิดในช่วงนี้นะครับ ไม่ได้เกิดอะไรสักอย่างในช่วงนี้ มีการวิ่งค่อนข้างน้อย เราจะไปโฟกัสอีกทีหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นช่วงของ macro ที่อยู่ใน silver bullet นะครับ อ่ะ เป็น macro ที่อยู่ใน silver bullet เนาะ ก็จะเป็น 9 ขออภัยนะครับ เป็น 10 20 จนถึง 10 40 นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือช่วงเวลาที่ผมจะใช้ส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูในกราฟจริงกันดีกว่านะครับ โอเค ก็อ่ะในกราฟเนี้ยเป็นภาพของราคานะครับของ NASDAQ นะครับ หรือว่า NQ เนาะ ซึ่งตัวของ ผู้คิดค้นนะครับ หรือว่าผู้นำเสนอระบบเนี่ยนะครับเขาก็บอกเองเลยนะครับว่า ตัวของ macro เนี่ยนะครับเทรดดีที่สุดนะครับในดัชนี ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรานำไปใช้เนี่ยเราก็ถ้าไปใช้คู่อื่น หรือว่าสินค้าตัวอื่นที่นอกเหนือจากดัชนีนะครับผมแนะนำว่าให้ทำการ backtest หรือว่าพิจารณาจากกราฟก่อนเนาะแต่เท่าที่ผมดูนะ จริงๆอ่ะทองคำก็ใช้ได้นะครับ ทองคำก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะแต่ว่ามันก็จะต้องมีเรื่องของเวลาที่วิ่งดีๆเนาะทองคำเนี่ย macro เนี่ยใช้ได้แต่ macro ในช่วงของลอนดอนเนี่ยใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้เป็น NY นะครับนะเป็น NY เท่านั้นนะ เท่าที่ทำการ test มานะครับ โอเคนะ อย่างตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเปิดตัวของ macro เข้าไปเราก็จะได้ว่าอ่ะเฮ้ย ตรงนี้มันมีช่วงของ macro อยู่นะครับ เห็นไหมว่าในช่วง macro เนี่ยมันจะมักจะมีการเกิด liquidity run นะครับ หรือว่าเกิดการ sweep liquidity ก่อนนะครับนะอย่างตรงนี้ก็จะมีช่วงของการวิ่ง ถ้าสมมติว่าราคามันมีการ sweep ไปก่อนหน้านั้นแล้ว เห็นไหมตรงนี้มันมีการ sweep ก่อน ก่อนที่จะมีการทำการ expansion นะครับ เราก็จะได้ตัวของ dealing range นะครับอ่ะในช่วง macro เปิดมาราคาทำอะไร เห็นไหมครับทำการ rebalance นะครับ หรือว่าทำการกลับมาปิด fair value gap inefficiency ที่เกิดขึ้นนะ ความไม่สมดุลเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับปุ๊บ เสร็จปุ๊บ macro วิ่งไปที่ทางลงใช่ไหมครับพอช่วงนี้หลังจากมีการ reprice rebalance เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในช่วงนี้เกิดขึ้นราคามีการวิ่งขึ้นไปทำให้ high นะครับเกิดการ shift ลงมาในช่วงนี้เห็นไหมปึ๊บพอเข้าอีก1 macro นะครับ macro ถัดไปเนี่ยราคาเกิดการ continuation ลงมานะครับเพื่อที่จะไหนเก็บ liquidity ในบริเวณนี้นะครับแล้วก็มี liquidity ตรงนี้นั่นเองนะครับเป็นทิศทางที่ราคามีโอกาสที่จะวิ่งไปนะครับอ่ะลองดูอีกหนึ่งกราฟนะปึ๊บเห็นไหมในช่วงนี้นะครับ macro เนี้ยนะครับราคาเกิดการ sideway หรือว่าเป็นการวิ่งแบบ range นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราก็มองข้ามไปนะครับ เราไปดูอีกทีหนึ่งในช่วงอีก macro หนึ่งก็จะเป็นช่วงนี้นะครับ หลังจากนั้นราคามีการวิ่งทำอะไรอ่ะ sweep liquidity ตรงบริเวณนี้เนาะปุ๊บแล้วก็เกิดการ shift เกิดขึ้นหลังจะมีการเข้าที่ inversion fair value gap นะครับแล้วก็ลงมาในที่ทางเดิมก็จะเป็นตัวของเนี่ยนะครับเก็บ liquidity ตรงนี้อ่ะเราไม่ได้มองว่าในช่วง macro เราจะเก็บยาวๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการเก็บแบบ scalp มากกว่าสำหรับผมนะในช่วง macro เพราะว่าเราเทรดเพียงแค่ช่วงเวลา 20 นาทีเท่านั้นนะครับ เป็นการเทรดช่วงเวลาที่ราคามีการเคลื่อนที่ค่อนข้างมากในระยะเวลาแค่ 20 นาทีเท่านั้นนะครับอ่ะช่วงนี้แล้วเราเทรดอีกทีตรงไหนเห็นไหมราคาวิ่งไปก่อน ถ้าช่วงนี้เราไม่ได้มีการเทรดช่วง silver bullet หรืออะไร เราก็จะมาเทรดอีกทีก็ next macro ก็จะเป็นตรงนี้เห็นไหมครับ ราคา macro ตรงนี้ก็เป็นการ continue ในทิศทางเดิมของ setup ก่อนหน้านะครับ หรือว่าเป็นโมเดลก่อนหน้านั่นเองนะครับอ่ะโอเค สิ่งสำคัญเลยนะ ที่ผมอยากจะเน้นย้ำเลยนะครับ คือหลาย ๆ คนที่เข้ามาศึกษาไม่ว่าจะเป็น ICT หรือว่าตัวของ Hydra หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของ ICT นะครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าเอ้ย Turtle Soup นะครับ Unicorn หรือว่าเป็น Setup Model 2022 อะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราไปมุ่งเน้นแต่ Setup นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Macro เองก็ตามหรือว่า ICT โดยรวมเลยก็ตามนะครับ จะให้ความสำคัญกับเรื่องของ multiple time frame และก็การ narrative นะครับว่าราคาเกิดการเคลื่อนที่ยังไงมาก่อนหน้านี้ แล้วมีโอกาสที่จะไปไหนต่อก็จะเป็นเรื่องของ price delivery แล้วก็เรื่องของการหา DOL นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการ bias แล้วก็ทำการ narrative graph เนี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของ trading time ไม่ว่าจะเป็น macro เอง silver bullet หรือว่าจะเป็น Q zone นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องผ่านช่วงเวลา ของการ bias มาแล้วนะครับ แล้วเราก็เทรดไปในทิศทางที่เรา bias เท่านั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเกิด turtle soup แล้วเราจะเข้า เกิดราคาเกิดการ shift แล้วเราจะหา unicorn แล้วเราจะเข้าเลยนะครับ มันจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่เราทำการ bias จากหลาย time frame หรือว่าทำการ top down มาแล้วนะครับ มันถึงจะมีประสิทธิภาพเนาะ ไม่เช่นนั้นนะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราเทรดในท่าปกติ ก็คือรอให้ราคาเกิดการ CHoCH หรือว่าเกิดการเสียโครงสร้างเสียทรงเกิดขึ้น แล้วเราก็ทำการรอเข้าแบบ retest เท่านั้นเนาะอ่ะถ้าเราเข้าในลักษณะของการที่เห็น setup แล้วเราเข้าเลย มันไม่ได้ต่างกับเราเทรดพวกนั้นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูดีๆแล้วนะครับ ถ้าเราเอาไอ้ท่าพวกเนี้ย มาเปรียบเทียบกับทฤษฎีอื่นๆนะ เหมือนที่ผมเคยบอกเนาะ มันก็จะเหมือนอะไร มันก็จะเหมือน Q มันก็จะไม่ต่างจาก QM นะครับ มันก็จะไม่ต่างจากการเกิดstop hunt หรือว่าเกิดเป็นbull trap bear trap นะครับ มันเป็นชื่อก่อนหน้านั้นเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้พวกนั้นเนี่ย มันก็คือท่าเดิมๆนะครับ มันคือการที่ราคาเสียโครงสร้างราคาเกิดการ retest หรือว่า break out retest ไม่ว่าจะเป็น QM หรืออะไรพวกนี้นะครับ สิ่งสำคัญเลยมันคือการทำ narrative หรือว่าทำการ bias graph มาเรียบร้อยแล้วก่อนที่มันจะเข้าในช่วงของเวลานะครับ และเป็นไปตามทิศทางที่เราทำการโฟกัสเนาะ โอเค ก็อยากจะเน้นย้ำให้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลองมาดูกราฟตัวอย่างกันนะครับ อย่างภาพนี้เนาะ เราเห็นละว่าราคามีการวิ่งขึ้นมาเกิด อ่ะ ตรงเนี้ยก็ อ่ะ เกิด turtle soup ใช่ไหม หรือว่าเกิดการ sweep นะครับ หลังจากเกิดการ turtle soup เกิดขึ้น ตรงเนี้ยมันมี fair gap ที่ส่งให้ราคาขึ้นมา หลังจากนั้นตัวเนี้ย fair gap ตรงนี้ถูกเบรกถูกไหมครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าทิศทางที่ส่งให้ราคาขึ้นไปเนี่ยนะครับ อ่ะ หรือว่าแรงที่ส่งให้ราคาขึ้นไปเนี่ยนะครับนะถูกทำลายลงไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเหมือนทรายหรือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าโอเค ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนฝั่งเรียบร้อยแล้วจาก bullish นะครับเป็น bearish แล้วก็ตัวของ fair gap นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวของ inversion fair gap ด้วยอ่ะแล้วมันก็จะมีบล็อกต่างๆ ตาม PDA เนาะตรงนี้นะครับที่เราจะทำการหาได้ ดังนั้นเนี่ยทิศทางที่เราจะทำการ bias เลยนะครับคือเฮ้ยเรา bias เป็น sell side ดีกว่านะครับเราจะรอเปิด sell แล้วทำการออกที่บริเวณไหน คือราคามีโอกาสที่จะไป rebalance ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือ target อ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำก่อนที่มันจะเข้าช่วงเวลานะครับ หลังจากนั้นพอราคาเข้าสู่ช่วง macro เห็นไหม เกิดการ sideway ใช่ไหมครับ ราคาวิ่งเกิดการ sweep เกิดขึ้น ตรงนี้ราคามีการ break shift ตรงนี้อ่ะถ้าเข้าไปดูไม่ว่าจะเป็นในระดับ M1 หรือว่าระดับของวินาทีก็ตามเนาะ เราเห็นราคาเกิดการ market shift displacement เกิดขึ้น อ่ะ ชุดนี้นะครับเราก็จะทำการเข้าออเดอร์อย่างตรงนี้ที่ผมวางไว้ตรงนี้เป็น BB ถูกไหมครับ เป็น breaker block นะครับ ก็เราก็ทำการเข้าออเดอร์ที่บริเวณ breaker block ลงมาเลยในช่วง macro พอดีเลยนะครับ เห็นไหมพอชุดนี้เราได้ออเดอร์มันก็จะมีการวิ่ง continue ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แล้วก็จบงานไวนะครับ อ่ะชุดนี้เห็นไหมราคาก็ลงมาปิด fair gap ลงมาถึงด้านล่างนี้เลยนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นตามสไลด์ เดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงกันสักหน่อยนะครับ โอเค มาดูกราฟจริงกันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นกราฟของ US 100 หรือว่า NASDAQ 100 นะครับของทาง Broker Eightcap เนาะซึ่งทาง Broker Eightcap เนี่ยสามารถเทรด NAS 100 ได้ด้วยนะครับ โดยที่ค่า spread เนี่ยน้อยกว่าโบรกเกอร์อื่นๆด้วยนะ ที่เป็นโบรกเกอร์ในประเภทของ CFD นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครสนใจเนาะลองมาเปิดบัญชีกับทาง Eightcap ได้นะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ Macro กันดีกว่า indicator ที่ผมใช้นะครับ ที่ใช้ร่วมกันเนาะก็จะเป็น indicator ที่มีชื่อว่า Macro Tracker นะครับอ่ะอันนี้เราจะสามารถกำหนดช่วงเวลาของ Macro ได้เลยว่าเราจะเอาช่วงไหนเนาะแต่แน่นอนว่าไอตัวนี้มันจะอยู่แค่ช่วงของ scope ของ 50 10 นะครับ50 10 เนาะจะไม่มีในช่วงของ20 40 นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอช่วงของ 20 40 บางทีเราอาจจะต้อง mark เองเพิ่มนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ ซึ่ง NAS เนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีเนาะเราเทรดกันในช่วงของนิวยอร์กอยู่แล้วนะครับ เราเทรดในช่วงของนิวยอร์กอยู่แล้ว เรามาดูในช่วงที่ราคามีการวิ่งกันเดี๋ยวผมเปิดลองย้อนมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างตัวของกราฟเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มกันตั้งแต่ช่วงของสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับถ้าเราลองทำการกำหนดกรอบเวลาดูเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าในช่วงของ 20 10 เนี่ยนะครับที่ผมบอกเนี่ยราคาค่อนข้างจะวิ่งดีนะครับ อย่างตรงนี้เนาะเราก็จะสามารถเปิดได้ว่า 40 นะครับ90 9 20 ถึง 90 นะครับ เปิดแท่ง 1 นาทีดีกว่านะครับ เห็นไหมว่าการเทรด NAS เนี่ยนะครับ หรือว่าเทรดในช่วง macro เนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ คือเราเทรดใน low time frame เนาะ ดังนั้นเนี่ยเรื่อง spread จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราเทรดในโบรกเกอร์ที่มี spread ของ NAS เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ย มันจะทำให้เราเสียโอกาสหรือว่าเสียเปรียบเสียต้นในส่วนของต้นทุนได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เห็นไหมว่าชุดนี้นะครับ 9 20 ถึง 90 นะครับ ถ้าเราทำการ bias ว่าราคามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปหาบริเวณของprevious day low ไม่ใช่ previous day low สิ เป็น New York low ของเมื่อวานนะครับเราก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยเนาะ ตรงนี้ปุ๊บ เพราะว่าเท่าที่ผมดูนะ อันเนี้ยมันน่าจะเป็นชุดที่เราทำการ bias เป็น buy อยู่แล้วนะครับ ราคาถ้าใครสมัครเป็นบัญชี Pro Plus นะครับ หรือว่าเป็น Premium เนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเทรดในระดับ second ได้ เราจะเห็นว่าชุดนี้เนี่ยราคามันมีโอกาสในการทำส่งให้เราเทรดได้อยู่นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้เนาะ เนี่ยนะครับ เก็บแฟร์ตรงนี้ ราคาก็วิ่งขึ้นไปเลยนะครับหรือถ้าใครตามนะ จริงๆเราสามารถเข้าแบบ fast entry ได้นะครับ ก็คือรอให้ราคาเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้ราคามันเกิดการ sweep เรียบร้อยแล้ว หรือว่า tag เรียบร้อยแล้วเนาะ เกิดการวิ่งขึ้นไป ตรงนี้เปิด fair ทิ้งไว้นะครับ อันนี้เป็น fair นะครับ ราคาลงมา retest fair แล้วก็ทำการ buy order ตรงบริเวณนี้ ซึ่งมันตรงกับช่วงของ macro พอดีนะครับ อ่ะทำการ buy บริเวณ fair นะครับ SL ก็อาจจะเป็นแฟร์ตรงนี้ที่มันปิดตรงนี้นะครับ บริเวณราคาเปิดก็ได้นะครับ แล้ว TP นะครับ ผมมักจะ TP ประมาณ1ต่อ3นะครับ ถามว่าเราเอา TP เยอะกว่านั้นได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเก็บแบบในช่วงของกรอบเวลาหรือว่าช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเราก็เก็บแค่นี้พอนะครับอ่ะแล้วมันก็จะเข้าไปคาบเกี่ยวในช่วงของ macro นี้ต่อนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็มีอีกนะครับ เดี๋ยวลองไปดูวันถัดไปกันนะครับ วันถัดไปนะครับปึ๊บโอเค ในช่วงของวันนี้เนาะ ในช่วงวันนี้นะครับ โอเค ราคาก็น่าจะเป็นไปตามแบบสมมุติว่าผมตัดกราฟมาตรงนี้เนาะ ตัดกราฟในชุดของก่อนเข้า macro แล้วกัน ตรงนี้นะครับ ขอ mark macro ไว้ก่อนนะครับ 9:20 นะครับ อ่ะ9:20 ประมาณนะ ประมาณ 9:20 ถึง 9:40 นะครับ เห็นไหมว่าช่วงเวลาเนี้ยนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ราคาค่อนข้างจะวิ่งแรงนะครับ วิ่งแรง แต่อันเนี้ยมันเป็นช่วงหลังจากราคาเปิดอยู่แล้วนะครับ อ่ะ หลังจากเนี้ย macro มีการวิ่งแรงเกิดขึ้นเนาะ โอกาสที่ราคาหลังจากราคาเปิดไปหรือว่า price เปิดไปเนี่ย ราคาจะวิ่งขึ้นไปในทิศทางตรงกันข้ามของ macro เนี่ยก็มีอยู่ เพราะว่าเขาจะมองว่าในช่วงของ macro เนี่ยราคามีการวิ่งไป sweep liquidity หรือว่าเกิด liquidity run ในช่วงนี้นะครับ พอ liquidity run เสร็จแล้วราคาก็มีโอกาสที่จะวิ่งสวนทิศทางกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราต้องทำการ bias มาก่อนเนาะ อย่างตรงเนี้ยเราก็ bias ตั้งแต่ก่อนหน้าได้ตามตัวของ daily profile หรือว่าการดู session นะครับพิจารณาตาม session นะครับ ก็อย่างชุดนี้เห็นไหมว่าราคาเอเชียกับลอนดอนเนี่ยมีการวิ่งขึ้นทิ้งอะไร liquidity ของเอเชียกับลอนดอนไว้เนาะเราเรียกว่าเป็น session liquidity หรือว่าเป็นliquidity based on time นั่นเองเนาะตอนนี้วิ่งขึ้นมาราคาเกิดการ sweep ตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับ ก่อนเข้า macro อ่ะตรงนี้นะครับ เห็นไหมชุดเนี้ยราคามีการวิ่ง sweep liquidity นะครับอ่ะอันเนี้ยวิ่ง sweep liquidity จริงๆ เราต้องดู high time frame ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับวิ่ง sweep liquidity ปุ๊บแล้วก็มีการ displace ลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมองว่าราคามีโอกาสที่จะเป็น downside ได้นะครับ ถ้าเราไปดู daily อ่ะเราก็จะเห็นว่าแท่ง daily เนี่ยเขาก็confirm อยู่แล้วว่าเฮ้ยทิศทางเนี่ยมันเป็น bearish นะครับโอเค ใครดูเรื่อง daily bias ผมทำแล้วเนาะก็พิจารณาตรงนั้นได้นะครับ เห็นไหมโอเคนะครับอ่ะหลังจากนั้นพอช่วงเข้าสู่ช่วงของ macro นะครับ เห็นไหมว่าราคาได้มีการวิ่งตรงนี้นะครับ เกิดการวิ่ง sweep นะครับนี่นะครับปึ๊บปึ๊บติดแฟร์ตรงนี้ด้วยนะครับ ติด fair value gap นะครับตรงนี้ราคาวิ่งติดแฟร์ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ sweep ตรงนี้เกิด turtle soup ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเกิดการ displacement เกิดขึ้นอ่ะเราสามารถทำการพิจารณาเข้าตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เราสามารถเข้าแบบบล็อกก็ได้นะครับ เห็นไหมเข้าตรงบริเวณเบรกเกอร์นะครับ ตรงนี้อ่ะชุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับชุดเบรกเกอร์ ก็จบงานไปนะครับ1ต่อ3 1ต่อ4นะครับถามว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีอะไรที่เข้าได้จากนอกจากชุดเบรกเกอร์ไหมนะครับตัวที่ผมนิยมใช้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับคือในส่วนของ inversion fair gap นะครับ inversion fair gap ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพนะครับคือมันเป็นเหมือนตัวที่ส่งให้ราคา ขึ้นไปเนาะสุดท้ายราคาถูกปิด เก็บไปเรียบร้อยแล้วถูกเบรกนะครับหรือว่าถูก displace ไปเราสามารถใช้ตัวของ fair gap เดิมเนี่ยเป็น inversion fair gap ได้ตามทิศทางที่เราจะทำการเทรดเนาะซึ่งมันจริงๆมันมีรายละเอียดอีกนะเราอาจจะไม่อธิบายในคลิปนี้แล้วกันนะครับโอเคเห็นไหมชุดนี้ลองไปดูวันถัดไปอีกสักวันสินะครับเห็นไหมวันนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของนิวยอร์กนะครับเหมือนกัน ชุดนี้นะครับ ราคา 9.40 นะครับถึง 9.20 ชุดนี้ราคาเกิดอะไรขึ้น ชุดนี้เห็นปะราคาวิ่งเกิดการ sweep ตัวบริเวณนี้นะครับในช่วงของ macro พอดีนะครับ sweep หลังจาก displace ตรงนี้ไปเนาะเพิ่มขึ้นไป displace ขึ้นมา sweep ตรงนี้เกิดการกลับตัวเราสามารถที่จะเข้าตรงบริเวณที่มีโซนสำคัญสำคัญตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับอย่างตรงนี้ถ้าเรามองเฮ้ยถ้าเราเข้าไม่ทันตรงนี้เราทำการพิจารณาว่าตรงนี้มันมีการ sweep แล้วก็มีการ displacement ใช่ไหมเราก็วางโซนทิ้งไว้อย่างตรงนี้ก็จะมีโซนที่เปิด fair ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บ ถามว่าเราเข้าที่แฟร์ตรงนี้ได้ไหมก็ได้นะครับ เห็นไหมว่าราคาวิ่งกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับขึ้นมาตามที่เราบอกนะว่าหลังจากที่มันวิ่งไปมันเกิดการ displace แล้วก็สร้าง liquidity หรือว่าสร้าง inefficiency ไว้เนี่ยราคามีโอกาสที่วิ่งกลับขึ้นมา retest หรือว่ากลับมาปิดโซนทำการ rebalance นะครับตรงนี้ก็เป็น fair แล้วมันอยู่ในช่วงของ macro พอดีนะครับเราก็ทำการเปิด position ทิ้งไว้นะครับก็อย่างตรงนี้ก็อาจจะเป็นปิด sell ตรงแฟร์ตรงนี้หรือถ้าใครใช้บล็อกอื่นก็ได้เนาะ SL เนี่ยก็หลังเหนือแท่งที่บริเวณที่ส่งแฟร์ก็ได้นะครับอาจจะเป็นแท่งนี้หรือถ้าใคร play safe หน่อยก็เป็นเหนือ high ได้1ต่อ2ไปนะครับ 2.5 หรือว่า next liquidity นะครับ 2.5 เนาะก็จบงานไปนะครับเห็นไหมว่าแค่นี้เองนะครับคือเรื่องของการ bias สำคัญนะแต่ช่วงของ macro เนี่ยนะครับหรือว่าเรื่องของ time silver bullet อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่เราจะทำการ เข้าเทรดหรือว่า execute เท่านั้นเองนะครับสิ่งสำคัญเลยเนาะหรือว่าเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของ ICT เลยนะที่หลายๆคนรู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่อื่นเลยนะครับคือเรื่องของเวลานั่นเองเนาะ กลยุทธ์อื่นๆเนี่ยเราจะทำการเทรดก็ต่อเมื่อมีสัญญาณมีสัญญาณหรือว่ามี trigger เกิดขึ้นถูกไหมครับ แต่สิ่งที่เทรดเดอร์ใช้แล้วไม่ประสบความสำเร็จคือบางทีเราเปิดกราฟขึ้นมานะครับมัน trigger ไปแล้ว เลยไปแล้วราคามีการวิ่งไปแล้วนะครับโดยที่เรา อาจจะมาไม่ทันนะถ้าใคร pending ไว้ที่โซนบางทีราคามาที่โซนแต่ว่ามันไม่ได้เกิดการ confirm แต่บางโซนราคามันแตะแล้วมัน alert ขึ้นมาเราเปิดมาดูนะครับ ราคามันอาจจะวิ่งไปแล้วหรือ confirm ไปแล้วดังนั้นเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ เรา ไม่ได้โฟกัสกับเขาอย่างแท้จริงเนาะแต่ในส่วนของ ICT เนี่ยนะครับเขาจะ scope ให้เราเลยว่าเวลานี้จนถึงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ราคาวิ่ง แล้วเราจะต้องมานั่งเวลานี้ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนการบีบให้เรามาโฟกัสได้ตรงเวลาพอดี ทำให้เราสามารถเข้า ได้ในช่วงเวลาที่สำคัญนั่นเองนะ อันนี้คือ หัวใจสำคัญของ ICT นั่นเองที่ทำให้ เทรดเดอร์หลาย ๆ คนที่หันมาเทรด ICT รู้สึกว่าชอบในส่วนของ ICT นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเนื้อหาแบบนี้นะครับมีประโยชน์นะครับแล้วก็ น่าจะเอาไปต่อยอดได้นะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยด้านล่างนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำไม่มากก็น้อยนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะโอเค ส่วนถ้าใครสนใจนะครับโบรกเกอร์ที่สามารถเทรดบนแพลตฟอร์ม TradingView ได้แล้วก็มีสเปรดที่ต่ำนะครับก็แนะนำเป็นโบรกเกอร์ Eightcap นะครับสำหรับใครชอบสายเทรดทองคำเนาะทองคำมีสเปรดเฉลี่ยเพียงแค่ 12 จุดนะครับ โดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติมทุกประเภทบัญชีเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะสมัครทดลองเทรดกันได้แล้วนะครับ และยังสามารถที่จะเทรดบัญชีทดลองผ่านทางแพลตฟอร์ม TradingView ได้ด้วยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์กันได้นะครับสำหรับพี่น้องชาวลาวนะครับ ถ้าสนใจเปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์ Eightcap สามารถเปิดบัญชีได้โดยใช้เพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นเองนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจศึกษาเพิ่มเติมในเชิงลึกนะครับเกี่ยวกับ ICT และ SMC นะครับก็สามารถ inbox หาผมได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆในปี 2025 นี้นะครับสำหรับวันนี้ OXY ลาไปก่อน สวัสดีครับ